ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทำปกกันนะ แค่มี 2 แอปนี้ก็คือ CapCut InShot YT Studio ต้องเข้าแอป CapCut ใช่ไหม เดี๋ยวขอเลือกวิดีโอก่อนนะ สมมุติเราเอาอันนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ปรับเป็นอันนี้ใช่ไหม นั่นแหละ แล้วก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราอยากได้แบบนี้ก็ใช้Canva นะทุกคน แล้วก็เบลอ นี่ นี่เป็นไง แล้วก็เขียนคำอะไรก็ได้ลงไป เนี่ย ใส่ปงใส่ปกอะไรนี่แหละ ใส่คำอธิบายลงอะไรก็ได้ ตามใจที่ตัวเองอยากได้นะทุกคน อันนี้เราเอารูปมานะ ไม่ใช่เอาวิดีโอมานะ ถ้าเอาวิดีโอมันจะไม่ได้ มันได้แต่แค่แคปอย่างเดียวนะทุกคน ก็ไปดู InShot กันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามา InShot แล้วนะทุกคน กดไปที่คอลล่านะทุกคน ไม่รู้ว่าอ่านเสียงถูกหรือเปล่า แล้วก็เอาพวกรูปภาพมาใส่นะทุกคน เดี๋ยวเลือกรูปภาพแป๊บ นี่สมมุติเราจะเอาแบบนี้นะทุกคน นี่ ก็สามารถขยายใหญ่เล็ก เล็กใหญ่กลางได้นะทุกคน หรือว่าจะเล็กแบบเล็กจิ๋วมากเลยนะทุกคน ก็สำหรับตัวนี้อ่ะก็จะเป็นแบบยังไงก็ได้แหละตัด แต่ในนี้มันอาจจะดีกว่าเพราะว่าคอลล่าเนี่ยมันสามารถบันทึกได้เองนะ แล้วมันเข้าไปในแกลเลอรี่ด้วยนะทุกคน ก็จะบอก เดี๋ยวก็จะพิมพ์บอกว่าโอเค สอนใส่ปกหน่อย สมมติเราเอานี้นะ แล้วก็กดบันทึกนะทุกคน กดบันทึกนะ กดไปเลย แล้วก็กดออก นี่ได้แล้ว นี่ ได้แล้ว เห็นไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในอะไรนะ Y เนาะ YT Studio นะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาในนี้แล้วนะทุกคน ซึ่งเราต้องโพสต์คลิปหนึ่งก่อนนะทุกคน จะโพสต์คลิปอะไรก็ได้แหละ แล้วก็ใส่อันนั้นนะใส่ปกของเราเนี่ย วิธีการใส่ปกนะ ต้องกดไปที่รูปแก้ไขนะทุกคน แล้วก็กดรูปแก้ไขอีกอันนึง แล้วก็นี่เลยเป็นไง นี่ก็จะมีรูปภาพให้เรา อย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเราไม่ชอบก็ต้องกด ถ้าเราไม่อยากได้พวกแบบพวกนี้นะทุกคนก็กดเปลี่ยนนะทุกคน นะแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ทำแบบนี้นะทุกคนว่าจะเอาแบบไหนว่าจะเอาแบบไหนเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม สมมุติเราเอาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะอันนี้เราไม่ได้กดเสร็จสิ้นนะทุกคน เรากดออกนะ ทิ้งนะทุกคนเสร็จแล้วทุกคนก็บันทึกวิดีโอเลยนะทุกคน บันทึกวิดีโอเลยก็ไม่ใช่ดิแล้วก็ มาหมุนตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นปกที่เราใส่มาตรงนี้นะทุกคนทุกคนพอเข้าใจแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย